สวัสดีค่ะทุกๆคน พี่แหม่มเองนะคะ จากเพจดูแลคุณแม่หลังคลอดอชิรยา แล้วก็ช่อง YouTube อชิรยานะคะ ดูแลคุณแม่หลังคลอดอชิรยานะคะ วันนี้พี่แหม่มมีสาระดีๆเกี่ยวกับสมุนไพรไทยที่ชื่อว่าไพลมาฝากกันนะคะ ไพลหัวไพลนะคะ หรือว่านไพลนะคะ หลายที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่แหม่มจะให้ดูตัวอย่างหัวไพลนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ หัวไพลเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หัวไพลไพลเนี่ยมันก็จะมีแบบเขาผ่าออกมาแล้วสีเหลืองมากเลยนะคะ นี่พื้นผิวของไพลก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้หัวไพลเก็บไว้นานแล้ว แต่สรรพคุณข้างในเห็นไหมคะผ่าออกมาเป็นสีเหลืองอร่ามเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือเก็บไว้นานจนต้นจะงอกแล้วเห็นไหมคะ <laughs> ต้นจะงอกแล้วนะคะ ก็อันนี้พี่แหม่มจะมาพูดถึงสรรพคุณไพลให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะคะ คุณประโยชน์ของไพลช่วยเรื่องอะไรในยุคนี้นะคะ ยุคประหยัดและยุคโควิด เราอยากดูแลผิวพรรณดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน เราสามารถใช้สมุนไพรพื้นบ้านหรือ หัวไพลของเราดูแลได้เลยนะคะ คุณไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือคนทั่วไปสามารถใช้ไพลได้เลยนะคะสรรพคุณในการ ดูแลตัวเองเกี่ยวกับไพลมีอะไรบ้างนะคะสรรพคุณสมุนไพรเนี่ยเราใช้ไพลเนี่ยไพลนะคะ เราใช้ได้ตั้งแต่ต้นยันรากยันดอกใบได้หมดเลยนะคะสรรพคุณของไพลอยากจะบอกว่าสรรพคุณดีมากแล้วสรรพคุณมากมายเหลือเกินสรรพคุณในการ ดูแลตัวเองเกี่ยวกับไพลมีอะไรบ้างนะคะสรรพคุณสมุนไพรเนี่ยเราใช้ไพลเนี่ยไพลนะคะ เราใช้ได้ตั้งแต่ต้นยันรากยันดอกใบได้หมดเลยนะคะสรรพคุณของไพลอยากจะบอกว่าสรรพคุณดีมากแล้วสรรพคุณมากมายเหลือเกินนะคะ ดอกไพลเนี่ยเราจะใช้ขับโลหิตนะคะ กระจายเลือดลม อย่างผู้หญิงเรานะคะ มีประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ เราสามารถใช้ไพลเป็นตัวช่วยได้นะคะ จากการรับประทานนะคะ หรือการทาหรือการประคบหรือการอบเงี้ยเราใช้ไพลนี่เป็นตัวช่วยได้เลยนะคะ จะช่วยประจำเดือนที่เป็นลิ่มเป็นก้อนนะคะ หรือ ประจำเดือนที่มีน้อย ตัวนี้สามารถขับเลือดลมได้เป็นอย่างดีนะคะ ช่วยเกี่ยวกับแก้ธาตุพิการนะคะ ดินน้ำลมไฟช่วยปรับสมดุลของธาตุนะคะ แล้วยังช่วยสรรพคุณในไพลนะคะ ใบของไพลเนี่ยช่วยลดอาการแก้ไข้ได้ด้วย เห็นไหมสุดยอดมากเลยค่ะ เราไม่รู้เลยว่า สมุนไพรพื้นบ้านเราอ่ะมีสรรพคุณมากมายเหลือเกินนะคะ และข้อต่อไปนะคะ ช่วยแก้อาเจียนหรือพวกที่มีเขาเรียกว่า อาเจียนเป็นโลหิตนะคะ ตัวนี้ไพลก็สามารถช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะ ช่วยแก้อาการปวดฟันนะคะ ปวดฟันนี้เราใช้ ไพลเนี่ยสามารถใช้ไพลสดๆเนี้ยตำแล้วก็สามารถอุดไปที่รูฟันได้เลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยลดอาการปวดฟันนะคะ เพราะไพลเรามีช่วย เรื่องการลดการอักเสบอยู่แล้วไพลจึงสามารถช่วยลดอาการปวดได้นะคะสรรพคุณทางยาของเหง้าไพล ก็จะมีเกี่ยวกับช่วยขับโลหิตนะคะแล้วเพราะว่ามีน้ำมันหอมระเหยนะคะช่วยเกี่ยวกับอาการ เลือดกำเดาแล้วยังช่วยเกี่ยวกับโรคบังเกิดที่ เกิดจากโลหิตก็คือใกล้เคียงกับกำเดาเลยนะคะออกทางปากทางจมูกเนี่ย ตัวไพลเนี่ยมีสรรพคุณสามารถช่วยได้นะคะแล้วเหง้าไพลยังเป็นส่วนหนึ่งที่ใช้เข้ายารักษาอาการหอบหืดด้วยก็จะมีตำรับยาของเขา ซึ่งมีไพลเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะจากนั้นนะคะก็ช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อท้องเดินนะคะหรือขับลมในลำไส้นะคะแล้วก็ยังช่วยลดอาการท้องผูกได้ด้วยสามารถเขาเรียกว่าปรับสมดุลในลำไส้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ตอนนี้ไพลยังช่วยสมานแผลในลำไส้ลดอาการอักเสบนะคะ ได้เป็นอย่างดีแล้วก็ช่วยเกี่ยวกับ อุจจาระธาตุพิการนะคะบางคนท้องผูกไม่ยอมถ่าย3วัน7วันเนี่ยยังไม่ถ่ายเลยนะคะ3วัน7วันเนี่ยยังไม่ถ่ายเลยก็ตัวนี้สามารถนะคะสามารถช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะก็ช่วยให้การขับถ่ายเรากลับมาเป็นปกตินะคะแล้วก็นะคะช่วยเรื่องขับฤดูนะคะขับฤดูประจำเดือนมาไม่ปกติหรือประจำเดือนมีน้อยนะคะตัวนี้สามารถช่วยขับฤดูได้นะคะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นฤดูขาวนะคะหรือตกเรียกว่าตกขาวนั่นเองนะคะอาจจะมีการคันติดเชื้อตัวนี้สามารถช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะ นอกจากนั้นยังช่วยรักษาอาการเคล็ดขัดยอกฟกช้ำข้อเท้าแพลงนะคะ